ทีมนะครับ โอบโอบนิธินะครับ อาร์ตี้จากแบมครับ พี่บีบรูฟท็อปนะครับ พี่ไนซ์แอตลาสจังแล้วก็จินจากบัสเจ แล้วก็เฟรมจากไดซ์ไทแทนครับแมกาจากโฟมิกซ์บอนนดลเติร์ดละพัฒน์นะครับวิกเตอร์จากพร็อกซี่แล้วก็ต้าอู่นั่นเองครับ
เออ
ต้องบอกว่าสนุกสนานแน่นอน
ถูกต้องส่วนฝั่งของ Blue Devil นะคะ เราจะมีน้องออฟโรด และแน่นอนเขาจับแยกคู่กันนะคะ พี่ตาอูอยู่สีส้ม น้องออฟโรดอยู่สีน้ำเงิน มีน้องพลูจาก Love Is นะคะ คุณโก้วสินจาก Rooftop นะคะ คุณจูเนียร์จาก Atlas ค่ะ แล้วก็มีไทย คุณพล แล้วพลูจากบัส แล้วก็มีอเล็กซ์จากไดส์เนและปาล์มจากเพอร์เซสนะคะหมีภูปาเช่สุวกร คิมพร็อกซี่ แล้วก็โฟกซองจากโฟมิ
โอ้โห
ก
ดูจาก line up แล้วเนี่ย แล้วก็ดูจากเสียงกรี๊ดเมื่อกี้ Blue Devil ดูแบบแฟนๆล้นหลามนะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราจะได้เรียกว่าเป็นช่วงของการตักตวงกำไรบัตรเลยอะ
ใช่ฮะ
นี่คือเกมที่เราไม่สามารถหาชมได้ที่ไหนจริงๆ นอกจาก Pepsi Presents olympop นั่นเองค่ะ
<laughs>
ทำไมโก้
แล้วพี่โก้ใส่ไอ้ผ้าพันคอนี่มาทำไมฮะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นโก้ทำไม
ตอนแรกนี่ในฝั่งของ Blue Devil เราไม่ได้ไม่กล้าส่งโก้เข้าไปนะครับ แต่ว่าเราเห็นนักบอลอาวุโสจากทางสีส้มแล้วนะครับ มีถึง
ครับ
สอง และ สาม ตำแหน่งนะครับ
พี่โอ๊ตเขา
เราก็เลยเสริมโก้เข้าไปนะครับ
เขาทักนักบอลอาวุโสพี่มีอะไรตอบโต้ไหมฮะ ทำไมพี่นนท์พูดแล้วมา
อยู่ไหนคะ ขออนุญาตวิ่งไมค์ให้นักบอลอาวุโสค่ะ
นนท์จะด่าพี่อะไรพี่ทนได้เสมอครับ เพราะว่าพี่เป็นคนฝั่งธนครับนนท์
เออ
เฮ้ย
เออ tie-in กันตรงนี้ไปเลยครับคุณนนท์
โอ้โห tie-in ซะแล้ว ตอนนี้สีส้มกำลังลองนะฮะ ในฝั่งของ Blue Devil ก็กำลังลองดูนะครับ เพื่อให้ลูกบอลคุ้นตีนนะครับ อันนี้ภาษาบ้านๆครับ
เออ เออใช้คำว่าคุ้นเท้าดีกว่า
อ่า
ใช้คำว่า warm ร่างกายก็แล้วกันนนท์นะลูกเนาะ
นะฮะเออ ใช่ฮะ
ลองดูฮะลอง
เออ
แหมชอบจริงๆฮะคำว่าคุ้นตีน
ดูฮะ
อ่ะ replay อีก โอ้
อ่ะ แฟนๆของแต่ละสีเนี่ยส่งเสียงกำลังใจให้กับนักบอลหน่อยจ้ะ Blue Devil ขอเสียงให้กับ Blue Devil หน่อย
Orange Monster ว่าไงเอ่ย
อย่าไปยอม อย่าไปยอม มีป้ายใครชูขึ้นมาให้หมดครับ มีป้ายใครชูขึ้นมาให้หมด
มาเลย ใครอยากยกป้ายอะไรให้เขาหันมามองเรา พวกที่มีคำคมแปลกๆอะยกทีพี่ดาวอ่านไม่ทัน ไทยสุดหล่อเก่งมาก
ไทยสุดหล่อเก่งมากฮะ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
คนละสีค่ะ เขาอยู่สีนูนค่ะ
ทำไมอะ
เขาอยู่สี Blue Devil ค่ะ แต่ไม่เป็นไร
เก่งมากมาให้ปูปูหน่อย
เรื่องแบบนี้เรา มันไม่มีไม่มีขอบไม่มีขอบพรมแดน
รักมันไม่มีพรมแดน
ใช่อ่าเนี่ยเขามีเอ
อ๋อโอเค
อ นะ
ขอบคุณค่ะ ชนะชัวร์ใจยังชนะเลยอู้
ต้าอู่ออฟโรดป้ายมานี่ป้ายมา ถึงแม้เขาจะอยู่วันนี้ถูกจับแยกสี
ใช่
แต่สงกรานต์เขาอยู่ด้วยกันเยอะแล้ว
เออจริง
<laughs> แยกแค่นี้วันเดียวไม่เป็นไรหรอก
ใจคอจะไม่แยกกันเลยมั้ง
ใช่ฮะ นี่ฮะ มีการฝึกยิงจุดโทษครับของฝั่ง Blue Devil ครับ
เรามีเวลาวอร์มอีกสองนาทีนะคะให้ลูกบอลคุ้นเท้า
ใช่แล้วนะครับฝั่งของ
เออ
goalkeeper คือคุณปอเช่ ขอเหนียวเหนียวครับวันนี้ขอเหนียวเหนียว
เริ่มเริ่มเลย โอ้ยลูกบอลสวยมากเลยอ่ะ จังที โพลูกตลอดไป
จังที
จังที เอาล่ะเหลือเวลาอีกเอาเลยนะ เราจะเอาเลยไหม โอเคทุกคนคะ